ในยุคโบราณของจีน ราชวงศ์เซียง เซียงเป็นหนึ่งในราชวงศ์ที่น่าสนใจ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงก่อนประวัติศาสตร์ ราชวงศ์นี้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาสังคมและวัฒนธรรมในแผ่นดินจีน เซียงมีการจัดตั้งสังคมที่มีการแบ่งชั้นชนอย่างชัดเจน โดยมีชนชั้นสูงเป็นผู้ปกครอง ส่วนคนงานและชาวนาเป็นพื้นฐานของสังคม การเกษตรเป็นกิจกรรมที่สำคัญ ส่งผลให้เกิดการพัฒนาระบบชลประทานและการเพาะปลูก ซึ่งช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน วัฒนธรรมศิลปะก็เริ่มมีการส่งเสริมในราชวงศ์เซียง โดยเฉพาะการทอผ้า การทำเครื่องปั้นดินเผา และการหล่อโลหะ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในอนาคต นอกจากนี้ ราชวงศ์เซียงยังมีบทบาทในการสร้างสัมพันธ์ระหว่างชนชาติและชุมชนต่างๆ การแลกเปลี่ยนสินค้าผ่านการคมนาคมทำให้เกิดการติดต่อและการยกระดับวัฒนธรรม แต่ในท้ายที่สุด ราชวงศ์เซียงก็ต้องเผชิญกับความท้าทายจากการแย่งชิงอำนาจ จนถูกแทน